คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค และก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบปลานะครับว่ามันใช้ดีกับตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตัว perk ของอาวุธเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็มันดูดีแค่ไหนเวลาที่คุณจะเอาไปใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงตัว stat ของตัวดาบกันก่อนเลยนะครับ ดาบนี้เนี่ยมันให้ base เอ ที เค tier ต่ำนะครับ คือ สี่ห้าสี่ มันจะไป work ต่อเมื่อไปอยู่กับตัวละครที่มี base เอ ที เค สูงอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะมี substat เป็น attack เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่มันให้ base ต่ำเนาะ ฉะนั้น substat มันก็จะให้เยอะนะครับ ทีนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะได้ perk ของอาวุธที่ขัด ห้า เรียบร้อยแล้วนะ คือ damage ของ ulti คุณจะแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โดยได้เป็นโบนัสช่องกลางครับ มันก็เหมือนคุณใส่ Noblesse สองชิ้น แล้วก็บวกมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตอนคุณกด ulti เนี่ย damage จะได้เพิ่มมาอีก สองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของคุณนะครับ เป็น เอ โอ อี Damage ซึ่งตรงเนี้ยติดได้ทุกๆ สิบห้า วินาที มันจะติดจาก damage ของ ulti ตอนที่กด ฉะนั้นหมายความว่าสายฟ้าฟาดชิ่งของเปโตเนี่ยไม่ติดนะครับ ถ้าจะติดคุณต้องกด Q ให้โดนมันนะครับผม damage ที่ออกมาจะเป็น damage กายภาพนะ ฉะนั้นตัวที่ใช้ได้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับ เหมาะสมจะใช้จริงๆ ผมเล็งว่ามันมีแค่ สี่ ตัวเท่านั้นเองครับ สี่ ตัวแบบ สี่ ตัวจริงๆเลยนะ แบบตัวอื่นไม่ได้ดูน่าใช้เลยนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผม โอเค ตัวที่น่าใช้ตัวแรกก็คือเปโตครับ เปโตเนี่ยคุณจะใส่ substat ทั้งหมดของคุณด้วยสี่ emblem อยู่แล้วนะครับ ถ้าเอา damage จาก ulti สูงสุดเนาะ แล้วก็คุณจะใส่โดยเน้นที่ recharge คุณให้มันทะลุ สองร้อย ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะขาด attack ซึ่งไอ้ดาบเล่มเนี้ยถึงแม้ base เอ ที เค มันจะต่ำ แต่เราไม่ได้ stack attack เปอร์เซ็นต์ที่ Artifacts ของเราอยู่แล้ว มันทำให้สุดท้ายใน เอ ที เค เราจะดูสูงขึ้นมากว่าใช้ดาบเล่มอื่นอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้เรื่องกด ulti ให้โดนมอนอ่ะคุณไม่ต้องซีเรียสนะ ต่อให้มันติดคีอ่ะมันก็ไม่ถึงหมื่นหรอก มันเบากว่าสายฟ้าฟาดเปโตชิ่งหนึ่งทีด้วยซ้ำครับ ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ รู้แค่ว่ามันใช้กับเปโตได้ดีสำหรับสายกด ulti อย่างเดียวนะครับ ดูดีกว่าการใช้พวก Prototype Archive อะไรอย่างเงี้ยแน่นอน แต่ว่าไอ้ดาบชิ้นเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวก f e s t l i n g Design อย่างดาบม่วงหรือว่าตัว The Catch ที่เป็นหอกจับปลานะครับ เพราะนั้นเนี่ยให้ช่องกลางจาก ulti เยอะกว่า แล้วนอกจากนี้มันให้ crit rate สำหรับ ulti ด้วย อันนี้มันไม่ให้ มันให้แค่เฉพาะ burst damage ซึ่งให้น้อยกว่า และให้ damage แถมที่ทุเรศปัดซบมากนะครับ ฉะนั้นดาบเล่มนี้ใช้คำว่าใช้ได้ แต่ไม่ได้ดูดีแบบเป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับ ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้ดาบ craft ไม่ได้ craft ดาบมาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยการที่จะปั้นอาวุธเล่มนี้ขึ้นมาใช้เนี่ยดูดีครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูดีเป็นพิเศษครับ ตัวต่อไปที่น่าใช้ก็คือตัว Chongyun นะครับผม เพราะว่า Chongyun เนี่ยหลักๆเราก็กดแค่ Q นั่นแหละครับ เพื่อทำ reverse melt เนาะก็ทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งครับ แต่ถามว่าแล้วถ้าเอา Chongyun ไปใช้ดาบอื่นจะดูดีกว่าไหมก็จริง ๆ แล้ว ถ้าพูดถึงดาบสี่ดาว ถ้าเป็น Prototype Archive เนี่ย Chongyun ใช้อาจจะดูดีกว่าครับ ขึ้นอยู่กับ Artifact คุณว่าได้ Attack เปอร์เซ็นต์เยอะไหม แต่ถ้าในกรณีที่คุณเอา Chongyun ไป stack แค่ cri rate cri damage แล้วก็ Elemental Mastery เช่น คุณอาจจะทำตัว crit rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ crit damage หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม สัก สามร้อย กว่า สี่ร้อย เนี่ย แค่นี้ก็ยากมากแล้วคุณแทบจะหา Attack เปอร์เซ็นต์ไปใส่ไม่ได้แล้วครับ ฉะนั้นการจะไปใช้ดาบปลา ก็ดูดีมาก ๆ นะครับผม แต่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 ถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาไปเล่นกับเบนเน็ตแล้วคุณไม่ได้ใส่ Prototype Archive แล้วไม่ได้มี substat ที่ Attack เปอร์เซ็นต์เยอะ ๆ อย่างเงี้ย อืม ส่วนใหญ่แล้ว Prototype Archive มักจะดูดีกว่าครับ ด้วยความที่ Base เอ ที เค ของอาวุธมันสูงกว่านะครับผม มันทำให้เวลาคุณ stack Attack เปอร์เซ็นต์ไปเนี่ยได้ผลเยอะครับ แล้วเราไม่มีเบนเน็ตมาเติม Attack นอกให้กับเรานะครับ แล้วเวลาเรามีตัวปั๊บใส่ Noblesse ให้อย่างเงี้ย บวก Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง Base เอ ที เค เรามันสูงกว่า ฉะนั้น Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่บวกมามันก็มีคุณค่ามากกว่า ฉะนั้นสุดท้ายแล้ว มันจะ work กับ Chongyun ในกรณีที่คุณเอา Chongyun ไปเล่นกับเบนเน็ตแล้วคุณทำ stat เป็นเน้นที่ Crit Rate Crit Damage แล้วก็ Elemental Mastery แล้วคุณไม่ได้โฟกัสที่ Attack เปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะไปลงที่ Recharge อะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยโอเค ดูดีใช้ได้ดีกว่า Prototype Archive ครับ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสี่ดาวคุณไปใช้ Prototype Archive แรงกว่าแน่นอนฮะ ต่อไป Xinyan ครับ Xinyan คุณกดแค่ ulti ก็ดูโอเคครับ ถ้าคุณไม่ได้ craft ดาบอย่าง Snow Tomb Star Silver มา ซึ่งเอาตรงๆอะนะ เล่มนั้นมันแรงกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัว perk อาวุธมันให้เป็นช่องกลางครับ ไม่ใช่ perk อาวุธพูดผิดอ่าตัว substat อาวุธนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ มันได้โบนัสช่องกลางครับ แล้ว base เอ ที เค มันก็สูงกว่าครับ โอเค perk อาวุธช่างมันฮะ แต่การที่ substat ของอาวุธให้เป็นช่องกลางยังไงก็ดูดีกว่าอยู่แล้วครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีอาวุธเล่มนี้ โอเคครับ ใช้ได้ แต่ถ้ามีอาวุธเล่มนี้ อย่าใช้เลยครับ มันไม่ได้ดูดี เพราะอย่าลืมครับโบนัสความเสียหายกายภาพเนี่ย ถ้าเทียบมันจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าโบนัสความเสียหายประเภทอื่นๆ ที่เป็นธาตุต่างๆ กายภาพจะได้มากกว่าเสมอ ฉะนั้นดาบปลาการที่ให้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้ทรงคุณค่าเลยครับ เพราะว่า คุณใส่ Artifact เซตสองชิ้นคุณได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดพวกที่เป็นโบนัสความเสียหายธาตุเนี่ยมันจะบวกแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเลยดูดี ฉะนั้นกายภาพใช้ได้ แต่สุดท้ายถ้าคุณมี Snow Tomb Snow Tomb ดูดีกว่าแน่นอนครับ ต่อไปน้อง Eula ครับ ในกรณีที่คุณเอา Eula มาเล่น สมมติคุณเล่นเป็น ดี พี เอส หลัก แล้วคุณใส่ Serpent นะครับ ถ้าคุณหลบการโจมตี monster ไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีโล่ให้น้อง และคุณไม่ได้ใส่เบนเน็ตมานะครับ ดาบ Serpent Spine ในกรณีที่คุณไม่ผ่านทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ จะเบากว่าดาบปลาครับแต่ผมขึ้นรูป damage ให้ดูครับ อ่ะ อันนี้เป็น damage ตอนที่มี stack เพียงแค่การกด E ครั้งหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ damage ของที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เป็นจากดาบ Serpent Spine ครับ ต่อไปอีกรูปหนึ่งคือเป็น damage ที่มาจากดาบปลาครับ คุณจะเห็นว่ามันแรงกว่าครับ ฉะนั้นถ้า Eula คุณไม่ได้เล่นกับเบนเน็ต ถ้า Eula คุณมี Serpent แต่คุณเก็บ stack ด้วยตัวคุณเองไม่ได้ ในกรณีแบบนี้คุณใช้ดาบปลาได้ครับ แต่ต่างไม่เยอะอย่างที่คุณเห็นครับ ก็อยู่ที่คุณจะ balance และจัดของจัด Artifact กันยังไงแล้วกัน แต่ถ้า Serpent มี stack เพียงแค่หนึ่ง stack เท่านั้นจบเลยครับ Serpent แรงกว่าทันทีครับ แต่ถ้าคุณไปใช้ Snow Tomb ไม่ต้องคุยกันเลยครับ Snow Tomb แรงกว่ากันเยอะครับ เพราะว่ามันให้ physical ซึ่งคุณเอาน้องมา take field โจมตีปกติอยู่แล้ว ฉะนั้นดาบ Snow Tomb ที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนที่คุยกันถึง Xinyan เนี่ย ดาบเนี้ยแรงกว่าแฟชั่นดูดีกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นดาบปลากับ Eula มันจะ work แค่ในกรณีที่คุณไม่มี Snow Tomb แล้วก็คุณกำลังใช้ Serpent อยู่ แล้วคุณเป็นคนเก็บ stack Serpent ไม่ได้ครับ แบบเนี้ยดูดี แต่ถ้าไม่ใช่กรณีเนี้ยดาบปลาไม่น่าใช้นะครับ ทีนี้ตัวอื่นใช้ได้ไหมอ่าซายุก็พอใช้ได้และการ Diluc ก็ใช้ได้กด ulti ทำ damage ได้ แต่ถ้าพูดกันแบบตรงๆ แมนๆเลยนะครับ ถ้า Diluc ไปใส่ดาบอื่นนะฮะ พอ base เอ ที เค มันเยอะกว่าคุณ stack Attack เปอร์เซ็นต์มันให้ผลเยอะกว่าครับ ฉะนั้น Diluc ก็จะเป็นกรณีเดียวกับ Chongyun เลย คือถ้าเกิดคุณ stack อี เอ็ม เยอะๆ stack crit rate crit damage เยอะๆ เออ ดาบปลาดูดีครับ แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น สุดท้ายแล้ว Diluc ใช้ Prototype Archive ดูดีกว่าครับผม และที่สำคัญคือ Diluc อะเวลาคุณตีธรรมดา คุณยังได้ผลจาก base เอ ที เค ที่มันเพิ่มมาสูงๆด้วยครับ แต่ไอ้ดาบที่เป็นดาบปลาเนี่ยมันบวกแต่ ulti ฉะนั้นนั่นแหละฮะ มันก็เลยเกาๆนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาสรุปสั้นๆกันครับว่าสรุปไอ้ดาบเล่มนี้มันดีไหม ผมขอตอบไปแล้วกันนะครับ มันดีกว่าดาบเอเวอเรสต์สำหรับบางตัวแค่นิดหน่อยครับ เต็มที่ผมให้ diff ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ฉะนั้นถามว่าดาบเล่มนี้คุณควรจะอัพขึ้นมาไหม ถ้าถามผมนะว่าคุณเป็น low spender ไม่ค่อยมีของใช้ ไม่มีแท่น craft ผมว่าการที่คุณจะเอาอาวุธขึ้นมาใช้เนี่ยก็ดูดีนะฮะ ไม่แย่ เพราะสุดท้ายอีกหน่อยคุณต้องเล่นหลายตัว คุณอาจจะเอาอาวุธไว้สลับใช้หลายตัวได้ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีที่ผมพูดมาจากที่ผมรีวิวไล่เรียงตัวไปเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยครับ ดาบเล่มนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ ฉะนั้นผมให้ดาบเล่มนี้ค่อนข้างด้อยค่าเลยนะ เพราะว่าตัว perk ของอาวุธเนี่ยมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ attack แล้วมันเป็นกายภาพอะแล้วตัวกายภาพมันมีดาบที่ให้ substat เป็นกายภาพแล้ว craft ได้อยู่แล้วอย่าง Snow Tomb Star Silver อะฉะนั้น นั่นแหละ ดาบเล่มนี้ไม่ได้ดีขนาดนั้น เรียกว่าพอได้พอใช้งานได้ดีกว่าดาบ craft นิดหน่อย ถ้า Serpent คุณเก็บ stack ไม่ได้ ดาบนี้ก็ดูดีกว่า แต่สุดท้ายด้วยความที่มันให้ Attack เปอร์เซ็นต์เป็น substat การที่คุณใส่ Serpent คุณ balance Artifact ง่ายกว่า เพราะมันให้ crit rate มา คุณก็จะ balance crit rate crit damage ง่ายไง ฉะนั้นเอาเป็นว่าดาบมันพอใช้ได้ แต่ไม่ได้ดีจนแบบ ต้องรีบไปฟาร์ม ต้องรีบอัพ ต้องรีบเอามาใช้ เอาเป็นว่าคุณมีคุณทำไว้ละกัน เพราะตอนนี้ถ้าเกิดคุณ refine เนี่ยคุณจะประหยัดทรัพยากรลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน เพราะว่าเวลาคุณอัพเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรน้อยลง เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ rate up ในการอัพเลเวลอาวุธอยู่นะครับ มีแค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือน่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาเป็นว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่มันใช้ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาพูดให้สั้นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะปั้น หรือว่าคนที่ปั้นแล้วไม่รู้จะใส่ให้ใครดี ก็เป็นว่ามันใส่ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้หวือหวามาก ผมไม่ได้เอา damage อะไรมาโชว์ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปเช็คไปลองใช้เอาตัวไปลองเล่น มันไม่ได้แตกต่างจากชิ้นอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ผมเลยมองว่ายัยดาบมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าให้ถือซะว่าเป็นดาบน่ารักน่ารักที่มิโอโยทำมาให้เราถือสวยๆกันละกัน การที่เราจะถือทูน่าเป็นดาบมันก็ มันก็ดูเป็นมีมนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องการใช้งานจริงไม่ได้ดูดีขนาดนั้น แต่ไม่ถึงกับทุเรศครับ ยังคงดีกว่าดาบ craft ได้ในบางกรณีฮะ